นี้กำลังลุ้นหวยนะครับผมมาดู reaction ของบ่าวนุนะครับ คือจับ
มีแต่เฉียดอย่างเดียว
ห้าสี่ศูนย์
เลขท้ายบ่
เบิ่งเลขหน้าข่อยเกือบนึงว่ะ
อ๋อเลขหน้า
เลขหน้าเบิ่งแหน่สองสี่แปดมันเอาสองสี่เจ็ดเลยนะฮะ
ที่ตัวเดียว
เฮ้อ
โอ้เสียดายสี่พันหมดเลยนะ
สี่พันหมดแล้ว
จักใบบ่เนี่ย
อ่า หกใบ
<laughs> สี่หก
เฉียดให้ดีใจ
สองหมื่นสี่โอ้โหนิดเดียว
กับอันนี้ กับนี่เจ็ดสามหนึ่งมันเจ็ดสามหก
เลขหน้า
เลขหน้าแม่น
เออใกล้แล้ววะมันนี่ตำเลขหลังแล้วตอนนี้เราลุ้นหวยอยู่นะครับผม
ห้าสี่ศูนย์บ่มีแล้วบ่ได้ซื้อสี่ศูนย์
นุกก็เฉียดไปสองใบแล้วสองรางวัลแม่นสองใบ ถือว่าถือกระเฮเราด้วยเนาะ
เฮ้ยเจ้าได้
พอให้ได้ลงครับว่าเฮ
อืม
เทสลัน
ลุงเสือรุ่นเนี่ยเมื่อวานเพิ่นได้
จากจากสิเฮียจากสิเฮลั่นเจ้าก็เงียบกิ๊บตัวคอนเทนต์
ลุงเสือได้ใบ ลุงพลบอกให้ลุงจิมเอามาให้ลุงพล
หกสองเอาให้ย่ายแล้ว
อ่า อ๋อ
คอนเทนต์งวดนี้เจ้าก็เงียบกิ๊บตัว คนเบิ่งหลายเกิน
เอาแปลกๆว่ะ
อืมเงียบกิ๊บ
งวดนี้
โดนทุกคน
เงียบกริบ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดมาแล้วมึงเอ้ย
เอาเหล็กไข่ เหล็กไข่มันมาเนี่ยข้างหน้าอยู่
เลขไทยครั้งที่สอง
ครั้งแรกยัง
ห้าสี่ศูนย์
นี่หาที่ศูนย์ยังไงเจ็ดสามมันวะ
เลขหนา
บ่
เลขหนาครั้งที่สอง
โอ้สี่ศูนย์บ่มีแล้ว
ซื้อเลขมีศูนย์อย่าบอกว่า
มีแต่ศูนย์แปด
สองสามหก
อืมเฮ้ย
เบิ่งกันนะ
สามหก
สองหกสามผมซื้อของเพิ่นก็สองสองหกสามแม่นบอกคือสามสองหกอันนั้น
บ่ โอ้สวยเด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 ้
โอ้ย
โอ
โอ้ย้ มาทางไหนแอบทางนี้ไหมเสียด
เกือบเกือบเกือบ สามสามหกมันออก
โอ้ย
โอ้ยสองหกสาม
สองสามหก โอ
ดึกเลยห่อยาเจ้า
้ภาษากับสุยกัน
ยังเบะมันก็ให้เบะ
สลับตัวเดียว
กลับกัน
โอ
ถ้าเป็นสามหก้เนี่ยแจ๋วเลย
ย
สองหกสามนะ
กงคอยสามสามหกโอ้ย
อันนี้ศูนย์หกสาม
ยังเบะพุ่น
เลขท้าย
เออ
ท้ายท้าย
ครั้งที่สอง
สอง
เอาละ
สองสามหก
จ่าเอ็มใบนี้
โอ้สามสามหก
สามสามหก
ยังอ่ะ
ซ้ำกันกับของหมอนุสามสามหก
มีไหมมีไหม
สามสามหกสองสามหก
เอา โดน
เอ๊ะ
ผู้พองยิบให้
โอ้กี่ใบกี่ใบ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ
แปดพันนะครับผมหนูๆมาฟัง ป้าดผู้ผ่องไหมผู้ผ่องมานะเลขไทย เลขไทย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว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 อันนี้ผู้พองหยิบให้หนึ่งสามหกเห็นไหมมันไม่ไม่มี
โอ้เรียงกันเลย
โอ้ยผู้พองหยิบให้เนี่ย
แปดพันนะครับผม
สองสามหก
เลขหน้ามันมีสองมันมี
เอาเลขไทยล่ะ เปิดฟังนะเปิดฟังนะ
สองสามหก
เฮ้ยสองตัวแล้วน่ะ
ไปถือให้ถือให้เนอะ
มาเร็วเฮ้ย
โอ้ดวงดีมากซื้อเมื่อกี้นะพี่
เดี๋ยวเมื่อกี้ผู้พองหยิบให้
โอ้โห
มันอยู่คู่กัน
พี่นาทีนะครับ โชคดีนะครับ
บุพองอยู่ไหนมารับติ๊บโอ้โหแม่งคนลุกเลยว่ะ
ขนลุกขนลุกโอ้ฟังเรื่องพญานาคแล้วเมื่อกี้
โอ้โหเมื่อกี้เป็นไง
โอ้เต็มกำมือ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ได้สเปร์แล้ว
ได้คืนแล้วนี่
โอ
เออ
คืนแล้วเนี่ย
อันนี้คือได้ทุน
้ย
เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะ
แล้วครับผม
สองใบนะคะ
ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไอ้ซีครับ เนี่ยมันอยู่คู่กันเนี่ยเนี่ย
ลุ้นเลขเลขเลขท้ายสองตัว
สองตัวนี่โอ้
ไอ้ยังวะ
ศูนย์แปดเลยโว้
แมน โอ้
ศูนย์หก
เห็นเห็นแวบ
โอ้ย
ศูนย์เก้า
แวบ
เลขโอศูนย์ก็
มีอยู่
เอาเลขท้ายสอง
รถพี่เน่งไอ้เหี้ยรถพี่เน่ง
รถผมแมวรถ
เห็น
เออ
ผม
เห็น
อาชิต
หกหนึ่งศูนย์หก
แวบแวบ
ได้ซื้อปะ
ฮะ
ได้ซื้อปะ
เฮ้ยมีมีมี
ว่าไปซื้ออยู่วังเสาร์นี่
ของข่อยถึงศูนย์เจ็ด
อ้าวอาชิตถูกอีกนะครับผม ปากแปรนะครับ
ศูนย์หก
น่าจะมีนะ น่าจะมีแมวขึ้นรถ
เอาอีแม่ถือเสยใบหนึ่ง
เออภาษาเอ้ยภาษา
เฮ้ย มันมีจุฬาสุด
โอ้ดวงดีเอาว่าหันนี่บ่
เมื่อกี้เห็นแวบแวบอ่ะ เห็นแวบแวบศูนย์หกอ่ะ
ใช่
โอ้ภาษาถูกกี่ใบ
จักใบแม่
อาทิตย์อาทิตย์
ใบเดียว
ใบหนึ่งครับ สองพัน
โอ้ย ไม่มีแล้วป้าข่อยถึงศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
อื มศูนย์มากหรอแม่
ศูนย์เก่า
โอ้โหศูนย์หก
ไม่มีเหรอ
ไม่มีมาได้ไงวะ
เอาเมื่อกี้แวบๆนะ
ให้ผู้ฟังเหมือนปะวะ
โอ้ยคันศูนย์แปดหรือศูนย์
อาชิตอาชิตอาชิตถูกถูกถูกแมวขึ้นรถ
คือหน่อยใบแท้
หกศูนย์
ศูนย์
เอ้ย
เอามา
โอ้เสียดายเหรอ
เอามา
ไปซื้อใส่ไป้ซื้อ
โอ ย
ของใคร
อยู่อันถัดหนาธนาคารมือเศร้านี่
ว่าเดี๋ยวคอยเอาดีเอ็น
บ่ เหลืออะไรเหรอ
คอยหาอยู่เมื่อวานนี่หกหนึ่งศูนย์หกเหลือเป็นยี่สิบสามสิบใบมือเศร้าเข้าไปใน
บ่
ศูนย์หกเด้อพี่น้อง
เว็บบ่มี
อืม
เออ
อันนี้ของข่อย เดี๋ยว
หกหนึ่งศูนย์หกตอนแรกคอยหาซื้อ
เอาดีเอ็นเอใช่กัน
วะ
พี่นาทีก็ถูก พี่ชิดก็ถูก
โอ้ภาษาด้วย
เจ้าดี
ศูนย์แปดดิ
ข่อยดี
จะถือเคยเนาะ
โอ
ข่อยศูนย์เจ็ด้ ศูนย์แปด
ศูนย์มานะมามา
นี่ไงมา
มายืมภาพนิ่งนะ
อันนี้
เจ้าถือเจ้าถือ
เฮ้ยทำไมโอ้โห
ถือก็ใช้นาเจ้าของได้ไหม
หนูเห็นแวบๆอยู่นะพี่
พี่ก็เห็น
เออ
น่ะ
ศูนย์เก้านี่ไง
หนึ่งสองแก้ว
โอ้โห
โอ้หกศูนย์เก้า
โอ้
หกศูนย์เก้า
อืม
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวบ้านเนี่ย
มาที่หนึ่งฟังฟังสายไปสายแล้ว รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อศูนย์แปดซื้อศูนย์เก้าซื้อศูนย์เจ็ด
เอาสื่อแอดซิดสื่อสองใบถือเสยหนึ่งนะ
ศูนย์หก ซื้อศูนย์สอง
แมวขึ้นรถแมวขึ้นรถ
แมวขึ้นรถขอยไปหาซื้อมือเศร้าไว้ได้นี่นะ
ทะเบียนรถ
อืม
โอ้
ทะเบียนรถพร้อม
หกหนึ่งศูนย์หก
กะยังมากับแมวขึ้นรถนะ
เอ
โอ้
เต็มเต็มอ่ะ
อ
พี่เน่งก็ศูนย์หก
เออ
พี่เน่งงูไง
เออ พี่เน่งกับงู
พี่เน่งก็เข้าใช่ไหม
พี่เน่งพี่เน่งก็เข้าพี่เน่งซื้ออยู่
อืม
พี่เน่งเอาไปศูนย์หกอ่ะเออ
เหรอ โอ้
มันอยู่แผงเนี้ย อันนี้ปูบองหยิบให้หยิบปูบองหยิบให้เนี่ยนี่ปูบองหยิบให้
อืม
ศูนย์หกหรือหกศูนย์ที่หนึ่งเอา
ศูนย์หก
ศูนย์หกพี่เน่งหยิบไป
โอ้แสดงว่าแผงเมื่อกี้ถูกเยอะเลยดิ
ยังไม่ได้เอาหมดใช่ไหม
ภาษาก็มีแผงนี้ใช่ไหม
ภาษา
เออมันแผงนี้แหละโอ้ยกูเหมาก็ดีแล้ว
อืมภาษายิบตอนถือไปพุ่นน่ะ
แมน
เหมาก็ดีเลยคิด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 ยังยังเลยทั้งอยู่กับปู
มาจะไปขึ้นไห
ฮะ
จะไปขึ้นไห
จ่ายรถ
เฮ้ยมาเบิ่งทั่วบ่ถึงน่ะ
เดี๋ยวเสียไปขึ้นไหมา
โอ้ยเสียบกรีดลั่นกกกอก
โอ้ยถูกสามตัวท้ายเลย
อาทิตย์ได้ทุนคืน
โอ้แล้ว
สองใบ
แล้วนะครับ
ได้ทุนขึ้นได้ทุนขึ้น
คิดดู ถ้าเป็นแปดหกนี้เป็นไงหกแปดเป็นไงเนี่ยหกแปดเป็นไงเนี่ยแต่แปดหกเป็นไง
ไหนไหนรางวัลที่หนึ่งออกยัง
โอ้
รางวัลที่หนึ่งอีกอย่างเนาะมาเนี่ยเนาะ
เร็วเนอะมาฟังพี่เนาะ
เดี๋ยวไปลุ้นรางวัลนะคะ
โอ้ภาษาเฮงอีกแล้วภาษาเฮงอีกแล้ว
เบิ่ง เบิ่งวาสนาที่ได้ใบเดียวหมู่บ้านนี่
เป็นตะยูแล้ว
หมู่บ้านนี่ก็ไปเบิ่งในเว็บ
โอ้ยศูนย์มากเหรอแม่ว่าสิโดดเหรอเด้
หมู่บ้านก็ไปเบิ่งในเว็บเหลือยี่สิบสามสิบใบ
โอ้ยข่อยก็ว่าอยู่จึกแล้วเด้
อกันเนี่ย
เอามาแล้วครับผมลุ้นเลย
เอาดูหน้าพี่นาทีนะครับผม
ได้แล้วนะครับเอา
ภาษาทูเท่าละใบ
ฟาดคือหลายแท้
สีแปดหกออก
เอาว่า
แมนซื้ออยู่นี่แหละกับพี่
ศูนย์หก
ผมศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมา
นาทีนะ เหลือใบ
มันอยู่แผงนี้หมดเลยแผงนี้พี่คนเนี้ย
หมดเลย
เนี่ยพี่นาที
มีรอศูนย์หก
นี่ก็ภาษาหยิบ
เลขท้ายสามตัวนะครับแปดพัน
อันเมื่อเมื่อพี่หนึ่งเอาหกศูนย์
พี่เนี่ยหกศูนย์หกสาม
ภาษา
เหรอ
ศูนย์หกหกสาม
สองพันอาทิตย์สองพันนะครับผม
พอดีมันเหลือตัวกลับภาษาเลยเอา
เอารางวัลที่
ได้
รางวัลที่หนึ่งก็สิบ่ได้บ่เนี่ย
เอา เอายามาสูบแม่บุญ
สิบสองล้านเหรอครับ
เพียงปู่เด้อเจ้าที่เจ้าทางนะป่าเจ้าเขานะที่อย่างนี้นะปู่เด้อ
ดีนะเมื่อเช้าออกไปซื้อกรงแมวพร้อม
ป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ก็เลยไปไปกดตังค์อยู่หนาไอ้กสิกรเหลือ
ดวง ดวงสีถึก
เนี่ยรู้ไหมว่ารู้ว่ากี่ใบอะ
ศูนย์หกอยู่ใบหนึ่ง
แม่
หก
ไม่รู้พี่
นอกนั้นที่เป็นหกศูนย์นะนะ
หกสิบใบเนี่ย
ยังได้ยังน้ำมูอยู่เนาะ
อืม
ได้เยอะ
โอ้ยเบิ่งหน้าตาเนี่ยน่ะ
ถึงขาด
แมวแมว
ค่าสีถึกค่าสีถึกแอทิต
ขึ้นรถ
ว่าละตัวแม่ขึ้นรถว่าละตัว
ซื้อสองใบค่าสีถึก
เลี้ยงไว้ดีเด้อให้โชคแล้วหั่น
นี่ครับ แมวขึ้นรถ
อืม
แมวให้โชคแมวให้โชค
ให้โชคแล้วมาโชคโชค ถ้ามันตัวใหญ่มันคงจะได้โชคใหญ่ อันนี้มันตัวเล็ก
ก็เลี้ยงมันให้มันใหญ่ไวๆ
เอา
เออ
ตัว
มา สุดแล้วบอก
เอา
ยังยังยัง
โอ้ยพี่นาทีก็
เอา อาซิได้อาซิได้
หกสิบใบเลย
รางวัลที่หนึ่ง
มาแล้วเนาะมาลุ้นกันครับ
ใบ
หกสิบใบแล้วไม่มีสักใบหรอวะ
ลุ้นไปด้วยกัน ของเรากี่ใบปะ
สุดท้ายละ
นี่เด้โนะหมูมีอย่างเลย
อ๋อ ในแอปศูนย์ศูนย์
เช็คเช็คเช็ค
เจ้ามั่นใจจังเลยจะซื้อศูนย์ศูนย์
จัก
สามสิบเอ็ดไฮโลแทง
เดี๋ยวถ้าออกนี่นะโนนะ
อิหยัง
มือมันมาหา
คันบ่เต็งบ่ได้เลียเลยซื้อแบบเจ้านี่ศูนย์ศูนย์นี่
ข่อยก็ซื้อเด้อศูนย์ศูนย์เด้อ
นี่น่ะ
นี่
นี่น่ะ
อืมนั่นศูนย์ศูนย์เนี่ยเก้าศูนย์ศูนย์ด้วยกันเห็นปะ
มีผู้มักอยู่ตัวค่ะ
พร้อมแล้ว
นะใจเต้นตุ๊บตับระบาดเลยผู้ใดก็ได้
เอาละครับผม ใจเต้นตุบตับตุบตับรางวัลที่หนึ่งต้องมา
แต่ว่าอันนี้มันรุ่นยากนะมันหกหลักอยู่นะมันรุ่นสองตัวยังมีเฮ
แต่สองตัวแม่งเสียดเลยโอ้ยยังบ่ถึกอยู่งับขึ้นอีกจังหน่อยก็บ่ได้เนาะ
อืม
อีกจักลักสองลักนะศูนย์มาแล้ว
เอาลุ่นลุ่นลุ่น
ปู่ทีนะป้าเจ้าเข่าเด้อ
เอาละครับผม
โอ้ตุบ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 เลยว่ะ
ตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำปัง
เขาได้รุ่นยังไงเขาคือเก่งกันเดียวะโอ้
โอ้
ย
สิบ
มาจังใดวะ
ตายแอบแซม
สองอ่ะ
เอ้ย
ก็หนึ่งสอง
มาจังใดวะ
เศษศูนย์หนึ่งสองบาท
ว่าไก่เลยว่ะ
หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง